สวัสดีครับ
การเดินทางนะครับ เราเริ่มจากมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ลัดเลาะไปทางเกาะเมืองนะครับ มุ่งหน้าสู่สะพานกษัตรานะครับ ข้ามสะพานกษัตราแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปทางวัดชัยวัฒนารามนะครับ ขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะถนนนะครับ และแล้วเราก็มาถึงวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามหลวงที่สร้างขึ้นในยุคสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้โปรดให้สถาปนาพระวิหารและพระมหาธาตุในตำหนักเวียงเหล็ก ซึ่งเป็นที่ประทับเดิมขณะเสด็จมาตั้งอยู่มั่นขึ้นเป็นพระอาราม และให้ชื่อว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เพื่อเป็นอนุสรณ์หลังจากขึ้นครองราชสมบัติแล้วสามปี ภาพจิตรกรรมภายในตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นงานจิตรกรรมในสมัยอยุธยาที่ทรงคุณค่ายิ่ง เพราะเป็นการเขียนภาพบอกเรื่องเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ศาสนา สังคม และวัฒนธรรม ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในตัวอาคารสามารถลำดับเรื่องราวได้ดังนี้ โบสถ์มหาอุด พระพุทธไทยสวรรค์ โบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะครับ เราก็ต้องแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปนะครับ เราก็ได้กราบขอพรพระพุทธรูปนะครับ เพื่อความเป็นสิริสิริมงคลนะครับ โบสถ์มหาอุดมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นโบสถ์ที่มีทางเข้าเพียงทางเดียว ไม่มีหน้าต่าง โบราณอาจารย์สร้างไว้เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ทำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ให้สวดมนต์บรรจุคาถาอาคมลงไปในพิธีต่างๆ เพื่อไม่ให้คาถาเล็ดลอดออกจากพระมหาอุโบสถ
ต่อไปเราก็เดินทางมาถึงพระมหาธาตุพระปรางฝักข้าวโพดกันแล้วนะคะ พระมหาธาตุพระปางฝักข้าวโพด เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป พระเจ้าอู่ทองและชาวบ้านนักท่องเที่ยว ให้ความเคารพนับถือศรัทธาพระพุทธรูปองค์นี้มาก ที่นี่จึงมีชื่อเสียงในการปัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลาย สำหรับใครที่เข้ามาวัดพุทไธศวรรย์พลาดไม่ได้ที่จะเข้ามาสักการะพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ พระปรางประธาน เป็นพระปรางศิลปะลพบุรี ได้รับอิทธิพลจากขอม ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้นั่นเอง วิหารพระนอน พระพุทไธศวรรย์ เปรียบเสมือนตักกศิลา เป็นที่สั่งสอนวิทยาคม บูรพกษัตริย์ในอดีต ได้มาร่ำเรียนวิชาอาคมที่นี่ พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส และพระเจ้าตากสิน ได้มาอาบน้ำว่านก่อนที่จะออกรบศึกทุกครั้ง ณ สถานที่แห่งนี้
ครับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอ วัดพุทไธศวรรย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย